ยังไงประมาณ อ่าสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาตกปลาคือเก่าครับผมมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมา ก้อยปลาสู่พี่น้องครับผมตอน เที่ยงเที่ยงครับผม มื้อนี้ทีมงานดีๆบดอนเฮามาครบทีมคือเก่าครับผม เบาเท่านี้ว่าสิโซ่ฝีมือ ก้อยปลาสูตรครับมื้อนี้ ปิ้งปลาสูตรก้อยปลาสูตรครับผม วันหยุดวันหยุดพี่น้องครับผมมากินปลาเด้อผู้ใดอยากมากินก้อยปลาน้ำกันเที่ยงเที่ยง บ่าวโทนี่บ่าวหวานบ่าวทุ่นบ่าวสกล ครบทีมครับผม สิได้ก้อยปลาคือก้อยกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ย่านได้ก้อยกุ้งอยู่ลักษณะนี้ อ่ามาเท่านี้ได้แล้วครับผม นั่นหมานบ่ บ่าวเท่านี้ยังโสดด้วยครับหากินหมานก็ยังได้นี่ ผู้ใดสนใจผู้หาปลาเก่งๆนี่ต้อง ทักมาทางบ่าวโทนี่เด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานดีๆบันดอนบ่าวโทนี่ครับผมยังโสดครับผม บ่าวโทนี่เนี่ยหากินหมานแห้ง หนึ่งเขาก็เก่งครับผมตื่นเต้นเด้อขุนหนึ่งเขา เบาหวานเบาทุ่นก็กำลังหาอยู่ครับผม สาม สามบ่าวครับผมยังโสด แต่ว่าหากินเก่งแห้ง เออ
พอแล้ว
ฮะ เดี๋ยวล่ะ ปิงโล ปิงโลจักบาท เอ้ยย่านปิง เดี๋ยวล่ะ
รุดแล้ว
เฮ้ย ปิงจับเบาเท่านี้แล้วครับผม แต่ปิงตัวน้อยๆยังย่านอยู่ขนาดที่เมียผู้ก็ใหญ่เนี่ยเว้ยเบาเท่านี้แลนกุบถีบ เราจึงของบ่ย่านปิงครับผมง่อยอยู่ต่อ <laughs> ปิงคือสิบ่จับ
อยากกันด้วยข่อยก็ได้จริงเลย
อ่าครับตอนนี้เขาคั่วปลาแล้วครับผมพี่น้อง กินก้อยปลาเที่ยงเที่ยงน้ำกันเด้อ ไปตกปลาเดี๋ยวพักหนึ่งตากล้องมาห่อนห่อนแดดก็เลย ก็เลยหยุดไว้มานี่เขา ได้หลายเติบแล้ว เมื่อนี้เมนูเขาก็คือก้อยปลา กับปิ้งปลาน้ำครับผมพี่น้อง
พ่อกำลังถ่าย
นี่ กินก้อยปลาน้ำกันเด้อ อุปกรณ์เขาเตรียมมาครบครับผมเขามาก้อยอยู่เขื่อนเลยมื้อนี้ ทีมงานเขาก็มาครบ
พ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่
ช่วงนี้ทีมงานเฮาเข้าพรรษาครับผม ทีมงานดีๆบันดอนเฮามันเข้าพรรษางดเหล้าอยู่ช่วงนี้ ก็เลยมีแต่ก้อยปลามื้อนี้บ่มี เมนูมื้อเมา อ่าตอนนี้คั่วปลาอยู่ที่ก้อยปลานี่ก็คือเฮาบ่เอาปลาใส่ใหญ่ครับผม ถ้าปลาใส่ใหญ่นี่เฮา กระดูกมันสิแข็ง ปลาใส่น้อยเฮาคือ เฮาก็สิก้อยเฮาสิฟักเบิดโตเลยนะครับนี่ถ้าใส่ใหญ่ๆจังซี่ มันต้องเป็นลาบครับผมถ้าใส่ใหญ่ ได้หลายครับผมแต่ว่าหั่นบ่สิของมาส่วนหนึ่งเพราะว่าสิบ่ก้อยหลายแฮง สิเน้นใส่น้อยเพราะว่ามันจะก้อยง่าย
อีหลานั่งในนู่นเนี่ย
อ่า
ปลาตรงไง
วันนี้น้องปิ้นน้องปิ้นก็มานำครับผมมื้อนี้ งอแงอยากเมื่อละ
อีแม่เบิ่งติล่ะ เฮ็ดให้อีแม่เบิ่งปลาติล่ะ
อ่าเฮาต้องเอาเกล็ดออกพี่น้องครับผม เกล็ดออก โดยที่เฮา เฮาสิฟักเบิดโตเลยครับผมเพราะว่าสปาใส่น้อยถ้าปลาใส่ใหญ่เฮาก็ต้อง
เจ้ากล้องนั่งพื้นอยู่บ่เจ้ากล้อง
แล่ออกเอาแต่เนื้อมันแต่ว่าปลาใส่น้อยมันสิง่าย
เจ้ากล้องนั่งได้อยู่บ่นี่
คือเฮาฟักเบิดโตเลย ผู้ใด ผู้ใดว่างๆก็มาเขื่อนนนโดครับผมพี่น้องเที่ยงๆมากินก้อยปลามากินปิ้งปลานำกันสดๆใหม่ๆครับผม พวกใดจะเคลื่อนขึ้นมาก็คือก้อยสดเลย มื้อนี้เฮาสิก้อยใส่หมูแดงครับผม แต่ว่า สูตรของบ่าวเซียงฆ้องสิเป็นสูตรลับครับผมบ่คือหมู่ สิใส่หมูแดงคือตอนตอนตอนสุดท้ายครับผมตอนคั่นนี่บ่าวเซียงฆ้องสิใส่มะนาวครับผมคั่นมะนาว คั่นมะนาวให้ปลามัน ให้ปลามัน ผงๆซะก่อนเฮาจัง
เออบินเตะอยู่
จังสิก้อยใส่หมูแดงรอบสุดท้ายครับผม
เตะวะ
อืม
แต่ดูเตะปะ
อืม
อากาศดีครับ
เทียนขนมโปรด
แต่ว่าขี้ฟ้าบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าอากาศก็ถือว่าบ่ร้อนแรงครับผมอากาศเย็นสบายดี
อืม
ตอนนี้เฮานั่งอยู่ ริมเขื่อนครับผมตกปลามาแล้วเฮาก็สิเฮ็ดเมนูก้อยสู่พี่น้องเบิ่งว่าก้อยปลาแบบ สูตรบ่าวเซียงฆ้องนี่ แซ่บส่ำใดครับผม อ่าเอาเกล็ดออกไปเรื่อยๆมันสิบ่ก้อยหลายแรงครับผมแต่ว่าก็สิประมาณ ให้ได้ประมาณจักสองถ้วย
โอ้ย หลายทำได้เลยนะ
ตอนนี้ทีมงานเฮายังตกอยู่ เพราะว่าหลังจากเฮาเฮ็ดกินเที่ยงแล้วเฮาก็สิ เอากลับไปกินบ้านนำครับผมเอากลับไปให้ ครอบครัวนำ
ไปไปเลย
ปลาก็ถือว่า พอได้กินอยู่ครับพี่น้องบ่หลายแรงครับผมเพราะว่าฝนบ่ทันมาครับผมปลาก็เลย บ่ทันได้ขยายพันธุ์อยู่
เกี่ยว
แต่ว่าปลา ดีอย่างหนึ่งคือว่าปลาสูตรนี่ถ้าน้ำกว้างๆจั่งซี้ปลาสิสิออกลูกตลอดปีครับผมปลาสิมีไข่ตลอดปีก็คือเฮาบ่ต้องบ่จำเป็นต้องว่าเป็นหน้าฝน แล้วปลาสิวางไข่ครับผมเพราะว่าปลาสูตรนี่สิสิขยายพันธุ์ตลอดปีครับผมปลาสูตรปลาบู ความอุดมสมบูรณ์ของเขื่อน เพราะว่ามันยังมีปลาล้อมรอบอยู่ ปลาปลาช่อนปลาอันนี้ก็สิออกออกลูกตลอดปีครับผม อยู่เขื่อนสิมีปลาลูกคอกปลาน้อยเฮานี่ตลอดปี ก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งที่มัน ที่สวนเขาเจ้าบ่ทันมา มาเต็มครับผม ก็ยังมีปลามีอันนั้นหลายอยู่ อ่า
เขียนให้ลูก
อ่าเหลือแต่ไส้ใหญ่สิเอาไส้ใหญ่ใส่นำแล้วนี่ ขั้นตอนฟักครับผมตอนนี้ เอาเกล็ดออกแล้วก็ฟักครับผม
พ่อ
อ่ามา ตัวน้อยเราสิฟักได้เบิดโตครับผมบ่คือไส้ใหญ่ เพราะก้างมันสิก้างสิบ่บ่ใหญ่ครับผม อ่าเราก็สิฟัก ฟักมุนๆครับผมคือ ถ้าสิให้ดีก็ฟักให้มุนๆคือเราสิลาบนี่ครับผมยามเราไปคั้นคั้นบักนาวแล้วมันก็สิ เป็นผงครับผมมันก็สิเฮ็ดให้ปลาเราบ่เหนียวยามเราก้อยครับผมเพราะว่าเราสิบ่เฮ็ดให้มันเหนียวคือเราลาบ อ่าสดๆใหม่ๆครับผมเนี่ยยังดิ้นกรึบๆอยู่พี่น้อง
ปวดขาเหรอ ไปกล้อง
ฟักมุนๆครับผม
แม่
อ้าวหลายดีหมูเลย
นี่มันสอบครับ เอง แล้วติดแล้วก็
อ๋อ ผมตัวนี้ก็
เองนี่ได้สิ
มาเถอะ
ฟินก้อยเป็นอยู่บ่ ก้อยปลาเป็นบ่ ขีดฟิน
มาเถอะ ฟังเลยมาเถอะ
อ่า เอาตัวฟักให้มุนๆครับผม
มาเถอะ
อ่าได้ที่แล้วก็เอาลงหม้อฟัก ต่อไป
ไม่คุยกันที่ผา
นี่ คิดตรงงาน
เอาแนวขัดนี่จี้
นี่ข้าวที่ใส่
แม่เอาฉันมาคนนะ
อ่าพี่น้องฟักแล้วกันอันนี้เขาสิเริ่มก้อยครับผม โดยที่ เขาสิใส่มะนาวแต่ว่า บ่สิของเอาเวอร์มาใส่ เพราะว่ามันจังบ่ได้ใส่หลายหน่วย
ไม่เด้อพี่ท่าค่าถ่ายคลิป
ปลาปลาดิน ปลาดิน ปลาเนี่ยมันท่านตาย มีปลาไหล
อืม กินหัวแซ่บเด้อ ได้แต่ป้าใหม่เด้อ
ในหลาย
มา
ก้อยในใส่น้ำหลุมยังล่ะ
มันสิใหม่นะมันนี่แล้วนี่
เอาไหวเลย ไอ้ อ่า
ยังออกยังออกยังไม่พูดอีกที่ไหนเนี่ย ไปยังมาอยู่ยังบ่ต้องมาวนยังไม่ถ่ายคลิปอยู่ยับออกที่ละนี้ไปอยู่พุ่น ไอ้บอกมันไปเอื้อนมันไปเจ้า ไอ้ยังมันไป
เปลี่ยน
ผมยังทรงเลยผู้ใดดื้อ
เปลี่ยน มา
เป็นจังได๋เนี่ยคืออันนั้นเถอะนะ
ปลาใหม่หรือเปล่า
ใส่บัก นาวไปแล้วเราก็สิคั้นครับผม สูตรบ่าวเซียงฆ้องสิสิบ่คือหมู่หมู่สิเอา ตอนคั้นคือสิใส่ไอ้หมูแดงเลยแต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องสิใส่ บักนาวคั้นก่อนครับผมตอนก้อยตอนสุดท้ายจึงสิใส่ ใส่นั่นลงไป
แม่นบ่คือหมู่หมู่บ่คือติ
ใส่หมูแดงครับผม
ว่าแต่ใส่ แดงให้นะ
เราสิคั้นไปเรื่อยๆครับผมจน จนน้ำมันออกน้ำส้มมันออกเบิดครับผมให้ปลาเนื้อปลามันก็สิเป็นผงๆครับผม เราคั้นน้ำมะนาวนี่ก็ ปลานี่ก็เป็นผงๆนี่คือเกือบสุกไปแล้วครับผม ในขณะที่เราคั้น คั้นปลาอยู่ เราก็ปิ้งปลาไปนำครับผมพี่น้องพอดีสิสุกพร้อมกัน เนี่ยเอาคั้นน้ำส้มมันออก ปิ้งปลาไปนำพี่น้องครับผม อากาศดีครับผม ช่วง ใกล้ๆเที่ยงขี้ฟ้าเริ่มมีมาแล้วครับ เริ่มมีขี้ฟ้าหลายเนี่ย อ่าได้ ก่อนแรกมาแล้ว เนื่องจากเราใส่น้ำมะนาวหลาย ก็สิมีน้ำไหลแหน่จักหน่อยเราต้องคั้นน้ำแรกออกก่อนครับผม อ้าวเขาคั่นน้ำมันออกแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ครับผม ก็สิเป็นผงๆมานี่เขาสิเริ่มปรุงครับผมมานี่ เขาสิปรุง ก่อนอื่นก็ใส่เพราะว่าตอนคั่นเขาใส่เกลือไปแล้วนิดนึง ใส่ลงไปอีกน้อยนึงครับผม นี่ บ่าวเซียงฆ้องสิผสมมาแล้วในนี้ก็คือสิมี สามอย่างครับผมอยู่นี่มีผงชูรสแล้วก็ ไอ้ข้าวคั่วพริกป่นครับผมเราจะเอาลงไปเลย
เจ้าก็เฮ็ดคือเขานี่ติ โดดตั้งแต่ต้นไม้ลงมากำใส่ชูรสก็ได้
ดูดกำใส่บ่ เอาทุนเอาหมูแดงมาให้ไหมหมูแดงอืม
ใส่
ละ
ผู้เนี่ย
อืม บ่ใส่หลาย
โอ้ยหมดดำเด้อ
อ่าเขาสิใส่ เขาใส่ปลาแดกลงจักหน่อยครับผมเพราะเดี๋ยวมีกินปลาแดกน้อยหนึงใส่บ่ใส่หลายใส่น้อยหนึง อ่าพอ เติมน้ำปลาลงจักหน่อย อ่า
เข้มเข้มเข้ม
อันนี้เขาก็สิใส่หมูแดงครับผม ใส่หมูแดงลงไปจักหน่อย
โอ้ยหลาบแห้งไรก่อน เอาแค่ไปเลย นั่นน่ะลูก ต้องมาป้า
หมูแดงเขาบ่ใส่หลายก็ได้เพราะว่าเขาคั่นมะนาวครับผมมันสิสมแห้ง อ่า อันนี้เขาก็สิใส่หอมครับผม หอมเขาหั่นไปแล้วอ่าใส่ลงไปหมดเลย คนให้เข้ากันพี่น้องครับผม
เอามากกับอีกหนึ่ง เบิดแบบเบิดแบบ เศร้า
อ้าวก้อยแล้วพี่น้องครับผม อ้าวเพิ่งหน้าตาเฮาสูตรเด็ดครับผมบ่าวเซียงฆ้องเฮ็ดเองครับผมอ้าวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว
สงสัยสิได้ลาบเด้อมื้อนี้เด้อ
ใส่กับบุกพริก สอครับผมผักเฮาก็มี ที่เด็ดคือใบบักม่วงหิมพานต์ครับผม ใบใบมะม่วงหิมพานต์อ่า ผักขนาดที่เด็ดที่เด็ดใบมะม่วงหิมพานต์อ่า ปิ้งปลาก็มีครับผม ปิ้งปลาเอ้า
มีแต่ใส่นี่ละช่วง
บ่าวสกลนั่งลงบ่าวสกลมาบ่าวสกล
มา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 
มาเทศให้เบิ่งว่าเสียบส่ำใด
โอ้ยเรียกศอก
อุ้ย
อ้าวปิ้งปลาเข้ามามาหาหน่อยเข้ามาลูกเข้ามา
ใครจะสัก
ปิ้งปลา
ใช้ปิง
อืม
ใครปิง
กินข้าว
อาจารย์นั่งกินนะ
ไม่อยาก
อุ้ยนี่ละเด็ดหลาย
กินน้ำไม่กินน้ำเป๊ปซี่ คือมาม่าน้
อ่าให้มาสุกุลมาสุกุลสี่มึงดูทำแหลกใส่ลูกโดดไป ยังไหนจวด
จวดจ้าหัด
บ่าวสกุลลองเทศเบิ้งพี่น้องครับผมแซ่บคักว่าสันบ่าวสกุลว่า อ้าว
อืม
สุดยอดว่าสันบ่าวสกุลว่า อ้าวปลาลูกไป
โอ้ยศาสตร์นี่บ่ได้กินจังซี่เอ้ยเสียดายเด้
ใบมะม่วงเหี่ยวผ่านบ่าวสกุลห่อ
นะ
อุ้ยคา
เออ
ดอกคา
ใช่เดี๋ยวชอบกินปลา
แซ่บคักแซ่บคักพี่น้องมามา
แม่
เดี๋ยวมา
บ่กินผู้เดียวก็เป็นแบบนี้
หมูไม่กินไหมนั่งเร็ว อืมนั่งเข้าไปนั่ง
มาเร็วเร็ว
กินหรอก
แต่ก่อนตาบอด
อืมบอกดิล่ะ
แล้วว่าง
จ้า
ว่างลูกกินหัวปลา
อ๋อสุดยอดแต่ไปนั่งกินนี่แหละนะ
เสียแบง
นั่งเข้าไป
ก็กินก็หิว ไอ้ฟังบอกใคร แน่นี่
นี่
กินหรอกเขา
เดี๋ยวเงินเปียบคือกิน
นี่ยานหมุดกัน
เออ
กางเกงกี กางเกงนุ
พวกกัน
เปียก
ปลาเสียบนะ
อันนั้น
ปลาใหญ่กว่า
แต่ใจกูจะต้มก้อนเนี่ย
ฟอง
ข้าวนี่กินข้าวอ่อนเด้อตานี่
หนึ่งแข็ง
คือว่ากินข้าวสุก
อ้าว ครับผมกินอิ่มแล้วมานี่ก็นอนพักผ่อนจะข้าว เพราะว่า ช่วงบ่ายๆว่าซึ่งของสิลงซิดอีกอยู่แต่ว่าคลิปเฮาก็สิจบไว้ส่ำนี้ครับผมอย่าลืมฝาก กด ติดตามด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเซียงฆ้องน้ำแน่เพื่อเป็นแรง ใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ